มันสิเป็นออมไก่บ่ เป็นออมไก่บ่พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งนำกันเด้อบัดนี้ ย้านบ่เป็นออมไก่อยู่ดอก มันเป็นออมหยังบุนี่ มันออก เป็นตาแซ่บบ่น้อ แซ่บบ่แซ่บก็บอกแหน่เด้อติ มันสิแซ่บบ่ล่ะนี่นา มากินนำกัน อมกระกึกกึกระกึกกึกระกึกกึ สวัสดีพี่น้องป้องปาย เอฟซีจ้า ออมไก่ หลังจากเฮ็ดออมไก่แล้ว ก็เลยไปซื้อขนมกิน บ่อยากกินข้าวเหนียว ข้าวเหนียวอยู่ในหั่น ข่อยสิให้เจ้าเบิ่งของดีข่อย ก่อนสิกินข้าว ข่อยไปได้มาสดๆ ร้อนๆ ปั๊บ ปลัดขิก สิให้เบิ่งเด้อจ้า ข่อยมีอินหลายตัว คาถานิยม คนรักคนหลงจงเมตตา อมกระลึกกึกกือ จงรักจงหลง จงรักจงหลงกูเดี๋ยวนี้ ข่อยสิให้พวกเจ้าเบิ่ง นี่จ้ะ ก่อนสิกินข้าว อินอาจารย์วัน อาจารย์วันอยู่นครสวรรค์ บ่แม่นอินเจ้าคำหลวงเด้ อันนี้ก็มาจากภาคเหนือ ตอนข้อยตั้งโต๊ะโทรศัพท์ ยายนั่นลาวให้ ผู้สาวรักผู้สาวหลง อันนี้พระเอาให้สาลิกาลิ้นทอง อันนี้สาลิกาลิ้นทองข่อยมาจากนำแม่ข่อย แม่ข่อยเสียแล้วข่อยเลยเอามา อันนี้ก็อิน อินคู่รัก อันนี้ก็อินคู่รัก คันเฮาเพิ่งได้ที่นำอิน ข่อยมีของดีหลาย พวกเจ้า อันนี้ปลัดขิก ปลัดขิกข่อยเต็มหนึ่ง พุ้นน่ะอินข่อย อินมหาเสน่ห์ อาจารย์วัง หลวงพ่อวาน วังอิหยังนี่แหละ เนี่ย อยู่จังหวัดตากบ่วะ อินเนี่ย อินเนี่ย เขาเจ้าเอาให้ มันมีคาถาทองเด้ อยากให้ผู้สาวมักนี่ กิตติกิตตังกิตให้อีกลับมาเข้ามากิตยังมามากิตติกิตตังกิตให้อีกลับมาเข้ามากิตยังมามากิตติกิตตังกิตให้อีกลับมาเข้ามากิตยังมามา นี่ พวกเล่นคุณไสยสิมีพวกนี้ คันผู้ใดบ่เล่นคุณไสยนี่สิบ่มี ค้าขายมหาเสน่ห์มหานิยม เนี่ย มีติดตัวไว้ดีเลยจ้านี่ บ่ได้เว้าเล่นเด้ ของข่อยเต็มหนึ่ง แพงปานใดข่อยก็ไปเช่ามาเนี่ย ข่อยมักพวกนี้ เรื่องจริงข่อยบ่ได้ขี้ตั๋วพวกเจ้าอินนี่ เพราะว่าที่พวกเจ้าเบิ่งหลายเทื่อแล้ว ให้เบิ่งได้เฉพาะวันพระ วันนี้คือวันพระ เนี่ย เบิ่งแค่นี้ อินมหาเสน่ห์ อินละมะละกึกเกย หลังจากเบิ่งอินแล้วก็สิมากินขนมจีนละเด้อนางเด้อ ถุงอินถุงอิน ซิมกันนะว่าที่แซ่บบ่ ออมไก่ น้อง บ้านใกล้ๆกันแล้วเพิ่นซื้อมาก็เลยซื้อต่อเพิ่น ไก่ น้องกา สาวอำเภอทุ่งฝนล่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้อง มื้อหน้าข่อยสิท่องคาถาให้คนฮักคนหลงให้พวกเจ้าเบิ่ง ข่อยนี่มีแต่ผู้สาวผู้เด็กน้อยที่มักข่อยขนาดข่อยอายุหลายแล้ว ผู้สาวเฒ่าข่อยบ่มักข่อยมักแต่เด็กน้อย ลูกเป็นสิบข่อยก็มัก เว้าหลายก็อายคนเนาะกินก่อน วันหนึ่งนี่ไปซื้อธูป ไปซื้อธูปหอม ไหว้ปู่ ผู้ที่เพิ่นเฮ็ดเสน่ห์ให้ ไปเห็นผู้สาว ผู้หนึ่ง อย่างงามเลย งามอีหลี พวกเจ้าถ้าเบิ่งของดีข้อยโลดต่อไปข้อยสิเอามาให้พวกเจ้าเบิ่ง เป็นตลับตลับผุนอยู่ทั้งหั้น ทั้งหลังคา ทั้งอันหลังตู้ พวกเจ้าคิดเบิ่งเอา สมัยข้อยตั้งโต๊ะโทรศัพท์ โต๊ะโทรศัพท์ตั้งติดกันน่ะ 3-4 อันน่ะข่อยได้โทรหนีก่อนหมู่ สมัยตะกี้ รูปหล่อเป็นต่อ รูปหล่อไปไว้ไกลๆเลย คารมนี่เป็นต่อพี่น้องว่าบ่ มื้อนี้บ่ได้เมาเด้ มื้อนี้บ่ได้เมา เว้าเรื่องจริง เรื่องจริงเป็นสิ่งที่ไม่ตาย เขาก็สิว่าข้อยเป็นบ้านี่เนาะ เล่นได้พวกจั่งซี้ ข้อยสิเซา มีผู้เฒ่าคนหนึ่งสิเอาไข่มาให้ข้อย อยู่วัดอิหยังบุ 200 ว่าซั่น ข้อยก็สิเอา ข้อยมัก มื้อนี้วันศีลเนาะ เดี๋ยวจะให้พวกเจ้าเบิ่งดอกหลายของข้อย แซ่บ ผู้สาวบ้านใกล้กันว่า อุ๊ย บ่กล้าออก เฮ็ดคือพี่แอนดอก บ้าๆ บอๆ ว่าซั่นเขาว่า เออ ให้พี่แอนบ้าๆ บอๆ คนเดียวนี่ล่ะ เว้าไปเว้ามาก็คือใส่อารมณ์กับข้อยนี่ล่ะ ลางเทื่อก็ได้ ข้อยก็โทรหัวแหวหัวแหนกับมัน เสื้อผ้าหน้าผมบ่เป๊ะเลย โอ้ เสื้อเป๊ะอยู่ ราคาแพงอยู่ แมว พี่น้องเอ้ย มากินนำกัน จ้ะ แล้วข้อยกินก็จะเอาของดีพวกเจ้าเบิ่ง เขามีพระหลาย มีอิหยังหลาย พระก็หลาย คนถามเช่าข้อยอยู่ ข้อยบ่ให้ ข้อยเก็บไปน้องข้อย ใจหลานข้อย แต่อินๆ เดินๆ นี่ น้องข้อยบ่มักดอก โอ้ย จะไป ไปซื้อน้ำแข็งกันเลยจ้ะ พี่น้อง เราก็จะให้เบิ่งกิน ไปกินข้าวแล้วก็จะให้เบิ่งของดีไว้ เติ้งหันเพียบเลยพระข่อย เป็นร้อยๆ องค์ ผู้เฒ่าให้ข่อย อยู่หมู่บ้านทิพวรรณ ข้อยรู้จักกับเขาเจ้า ข่อยเอาให้น้องข่อยเบิ่งแหน่กะ 100 200 บ่เคยเป็นพันจักเทื่อ ข่อยเลยบ่ให้เบิ่ง ไปกันนะจ้ะ บ๊ายบาย รักสู่ผู้สู่คนนะจ้า